ผสมปูน
ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลครับ ก็วันนี้เจอกันเช่นเคยครับ กับเรื่องราวที่มีปัญหามา4วัน5วันครับ ก็วันนี้ก็กู้ขึ้นมาได้เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยครับตัวที่ว่า
ตอนไหน
เราต้องกู้นี่ครับ ตัวที่ว่าเป็น หัวเจาะนะครับหัว hammer นะครับนี่ครับ
หัวติดยังไม่ขึ้นเลยนะ
นี่ครับอยู่ที่150 เมตรครับนี่ เราก็ได้กู้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำการ
เจาะก็บอกว่าเจาะ
บนบานศาลกล่าวนะครับ เจ้าที่นะครับ ต้องหาทุกวิธีแล้วครับ นี่ครับ นี่คือหัวกระเต็นนะครับที่เราเอามากู้นะครับผม นี่ครับตัวที่เราไปซื้อมากู้นะครับ มันจะช่วยดึงนะครับ ช่วยกระตุกนะครับผม ก็ สู้กันมา5วันนะครับ ก็ ภารกิจก็สำเร็จนะครับผมนี่ การนะครับ กอง ถ้าไม่ขึ้นนี่ครับ หมดเงินไปเกือบ300,000นะครับ นี่ครับ ทั้งหัวทั้งอันนี้เฉพาะค่าอุปกรณ์ครับค่าของครับที่เราจะทิ้งนะครับค่าน้ำมันค่าโอ้โหจิปาถะนะครับ เกมเลยนะครับผมบ่อที่ถ้าเรากู้ไม่ได้นี่ก็คือ หมดเยอะนะครับ เราก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากครับ เราเอาขึ้นมาได้ก็โล่งใจครับ ก็ถือว่าเราสู้ไม่เสียแรงเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาแก้บนหน่อยครับ หัวหมู มาแก้บนเจ้าที่เจ้าทางครับ ก็เราจะได้ทำการทำงานขั้นต่อไปก็คือ จะเป็นท่อเหล็กนะครับ บ่อนี้ทาง FC ทางลูกค้านะครับ ท่านก็ได้วางสเปคให้เราก็คือเป็นท่อเหล็กนะครับผม นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเตรียมท่อเหล็กที่จะลงนะครับ ก็จะได้มาเชื่อมข้อต่อเข้าอะไร ก็เตรียมพร้อม ก็ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะได้ลงท่อนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอเก็บ เคลียร์อุปกรณ์ที่เรา กู้ขึ้นมาก็ จะเตรียมสถานที่เพื่อ ลงท่อต่อไปนะครับผม ก็ ถือว่าโล่งใจไปเปาะหนึ่งนะครับ ก็น้ำก็ได้แล้ว ก็เหลือแต่จะลงท่อพัฒนาบ่อให้ทางลูกค้าเรานะครับผม ก็ไม่เหนื่อยฟรีครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมก็ไปถึงขั้น 80% ครับ ก็เหลือแต่ลงท่อก็คง ไม่มีอะไร น่ากังวลมากนักนะครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจนะครับ ก็ถือว่า อย่างนี้นะครับปัญหาของ การขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ คือข้างล่างนะครับถึง 150 เมตรเนี่ยเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีใครคาดคะเนได้ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ มันก็เสี่ยงนี่แหละครับ คือเสี่ยงมากๆเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชั้นหินชั้นดินมันเป็นอะไรนะครับ ถ้าเจอหินผุหินพังอย่างนี้ก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้แหละฮะ ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าดวงดีเอาขึ้นมาได้นะครับ ก็ถือว่ายังประสบความสำเร็จอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ